มาต่อกันที่ความน่ารักของคู่นี้กันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าครบรอบ 5 ปีที่อยู่ด้วยกันมาคุณผู้ชมสำหรับหนุ่มแม็กและก็หนุ่มนัทนั่นเองออกมาเผยนะคะความรู้สึกว่ามีความเป็นห่วงเป็นใยกันขนาดไหนแล้วก็บอกว่านะคะการที่ได้ร่วมงานกัน
อืม อืม
5 ปีเนี่ยมันมีคุณค่านะคุณค่ามากๆเลยคุณผู้ชม
ค่ะ
ความน่ารักของคู่นี้จะเป็นยังไงบ้างไปฟังค่ะ
5 ปีไวมากจริงๆแล้วพอเราจริงๆแล้วปีหนึ่งผ่านไปไวมากๆนะแล้วพอมาถึงช่วงต้นปีเนี่ยก็จะแบบอ๋อ
อืม จริง
anniversary อีกแล้วหมายถึงว่าอยู่ในช่วงที่แบบเอ้ยเข้าปีที่4 เข้าปีที่ 5แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ แบบเฮ้ยหนึ่งปีแล้วเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ครับแต่ก็ยังรู้สึกว่ายังรู้สึกเห็นการเติบโตของน้องนัทดีกว่าครับตั้งแต่ที่รู้จักกันตั้งแต่ประมาณ17นะประมาณน้องนัทอายุ17ครับผมตอนนี้ก็21แล้ว อะไรก็รู้สึกว่าได้เห็นการเติบโตของน้องนัทในด้านหลายๆด้านนะก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ตั้งใจนะแล้วก็รู้สึกว่า
ใช่ครับ
มองไม่เบื่อครับรู้สึกว่าเหมือนเขากำลังโตอ่ะก็จะได้เห็นการเติบโตของเขาไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าครั้งนี้รู้สึกว่าตอนเนี้ยน้องนัท
อืม
ต่างจากน้องนัทตอนนู้นมากมากครับ
พี่แม็กก็ต่างมากครับ
ในทุกๆด้านในทุกๆด้านในทุกๆด้านครับ
มาก
ในด้านบุคลิกภาพในด้านการแสดงออกในด้านการตอบโต้กับผู้คนในด้านประสบการณ์ต่างๆเนอะเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเขาได้เรียนรู้กับสิ่งต่างๆที่ได้เจอในทุกๆวันครับแล้วก็ได้เอามาปรับปรุงกับตัวเองแล้วก็ได้เห็นน้องนัทโตขึ้นอ่ะได้เห็นในมุมต่างๆก็รู้สึกว่าเราเป็นคนที่โตขึ้นที่เป็นคนโตขึ้นที่ดีและมีคุณภาพแล้วก็จะโตขึ้นและดีขึ้นกว่านี้ได้อีกไปอีกเยอะเลยครับผมมั่นใจ
อืม
ครับ เลี้ยงมากับมือสองมือนี้
อืม
เลี้ยงมากับมือโตขึ้นมาอย่างดีครับ
แต่ตัวเอง
นะครับ
โหครับก็โอ้โหก็ แตกต่างในทุกๆด้านเหมือนกันนะครับ
นะฮะ
ในเรื่องแบบก็ อ่ะเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลยก็หล่อขึ้นเยอะเลยครับผมแบบ
อยู่ในช่วงอวยกันอีกแล้วครับ
ยิ่งแบบ เนี่ยฮะก็ผู้ชายพอเขาวัย30เขาก็จะหล่อขึ้นเยอะเลยนะครับผม
เขาเรียกว่าอายุ
นี่
เพิ่มขึ้นเราอาจจะดูดีขึ้นตามอายุ
อยู่ใน ใช่ การทำงานก็รู้สึกว่าพี่แม็กเขา เหมือนยิ่งพอเราได้ทำงานด้วยกันก็ยิ่งรู้สึกว่าพี่แม็กเก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆเลยครับแบบมีความเป็น professional แล้วก็ นารู้สึกแบบพึ่งพาได้เสมอเลยครับผมแล้วก็หุ่นด้วยหุ่นนี่ก็คือแบบโอ้โหดูดิทุกคนผ่านมา5 ปีก็คือแบบบึกแล้วนะครับผม
อืม
ซิกแพคก็คือ
อืม
หายไปเลย <laughs> มีแล้วนะครับผม
อ่า
นี่จับได้เลยแล้วก็ กราม ก็
เปลี่ยนเรื่องดีกว่า
หุ่นก็ดีแล้วก็ ทำงานก็เก่งขึ้นครับแล้วก็อ๋อในเรื่องของวินัยพี่แม็กเขาก็เป็นคนที่แบบ
ครับ ครับ
มีวินัยขึ้นแบบมากๆเลยครับจากที่มีอยู่แล้วก็สุดๆไปอีกแบบเป็นคนที่ตรงต่อเวลาแล้วก็น่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างละกันครับ
ห่วงห่วงมากกว่าเพราะว่า ผมผ่านช่วงวัยนี้มาเนอะทำให้มันเป็นวัยที่วัยรุ่นอ่ะ มันเป็นวัยที่กำลังแบบ สนุกสนานอะไรเงี้ยครับแล้วก็อยู่ในช่วงวัยเรียนคาบเกี่ยวกันด้วยครับแล้วก็ทำงานอย่างหนัก เรียนหนักเช่นเดียวกันก็รู้สึกว่าห่วงตรงนี้มากกว่าครับกลัวว่า จะ กลัวงานจะทำให้เสียทำให้แบบการเรียนสะดุดไหมหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยครับแต่จากที่ผ่านมานัดแบ่งเวลาได้ดีมากๆครับก็รู้สึกว่า ก็ยังห่วงอยู่ดี ก็จะมีคอยเตือนน้องนัทบ้างเนอะก็แบบเวลาที่แบบ นอนดึกเล่นเกมบ้างอะไรเงี้ยครับก็จะบอกว่าเออพักผ่อนดีกว่าเนอะนอนนอนดีกว่าอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่ามีความเป็นห่วงมากกว่าครับ ใน
คือถ้าในเรื่องการใช้ชีวิตคือไม่ต้องห่วงพี่แม็กเลยครับเพราะว่าพี่แม็กเขาดูแลตัวเองได้ดีทุกๆอย่างครับคือถ้าเป็นห่วงก็จะเป็นห่วงแค่ในเรื่องของ ปัจจัยภายนอกแล้วกันครับอย่างพี่แม็กเขาเวลามาทำงานเขาจะขับรถมาเองเนี่ยครับเราก็จะเป็นห่วงเขาไม่อยากให้เขาแบบต้องเจออุบัติเหตุหรือเจอรถเยอะบนถนนอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
จะเป็นอะไรพวกนั้นไป อ่า
นี่แป๊บแป๊บ5 ปีนะ ถือว่าเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันมานานแล้วก็น่ารักมีความห่วงห่วงกันนะคะโอ้
น่ารัก อืม เอ๊ะ